คณะผู้ร่วมวิจัยม.อุบลสืบสานและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมโขงเจียมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนประชุมภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมเทศกาลกินปลาแม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียม คณะผู้ร่วมวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโครงการวิจัยการสืบสานและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมโขงเจียมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนทุนอุดหนุนการวิจัยจากหน่วยบริหารและการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่บพท.ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับภาคีเครือข่ายคณะทำงานขับเคลื่อนหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์เตรียมจัดกิจกรรมเทศกาลกินปลาแม่น้ำสองสีกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานชมจันทร์หน้าสถานีตำรวจภูธรโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายภพภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการประชุมคณะทำงาน เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเทศกาลกินปลาแม่น้ำสองสี ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ โดยมีนายอำเภอโขงเจียม หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี การท่องเที่ยวและภาคประชาชน เข้าร่วมประชุม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโขงเจียม ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีในการนี้เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมกิจกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ เทศกาลกินปลาแม่น้ำสองสี อำเภอโขงเจียม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อนำอัตลักษณ์ด้านวัฒนธรรมของจังหวัดอุบลราชธานี มาสร้างคุณค่าทางสังคม และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับชาติ และนานาชาติต่อไป จึงประชุมคณะทำงานขับเคลื่อน เพื่อกำหนดเจ้าภาพและผู้รับผิดชอบ ในแต่ละกิจกรรมที่จะจัดขึ้น ภายในงานชมการสาธิตและออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อปให้ทุกท่านได้เลือกชมชิมช็อปได้อย่างจุใจ รับประทานอาหารพาแลงเมนูปลาแม่น้ำโขง และอาหารท้องถิ่นสุดแซ่บ ชมบรรยากาศยามเย็นสองฝั่งริมแม่น้ำโขง ตลอดจนการจัดงาน ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนในเขตอำเภอโขงเจียม ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสร้างความสนุกสนาน และเพลิดเพลินกับการแสดงกลุ่มสาวน้อยสองสี และดนตรีโฟกซองยามเย็นภายในงานยังมีการสาธิตภูมิปัญญาและสัมผัสบรรยากาศเทศกาลกินปลา โดยกำหนดให้มีการแข่งขันการทำอาหารปลาอีตูจาก ห้า ตำบล หนึ่ง ชุมชน การแข่งขันทำส้มตำ ตำบักหุ่ง สาธิตผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ การให้บริการสถานีสุขภาพของรพสตโขงเจียม การจัดนิทรรศการหน่วยงานราชการและการจำหน่ายสินค้าของเครือข่ายชุมชน ซึ่งกำหนดจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ณ ลานชมจันทร์ หน้าสถานีตำรวจภูธรโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ทางนี้เพื่อเป็นการสืบสานและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมโขงเจียม เพื่อการพัฒนาและต่อยอดเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนในอนาคต